สวัสดีนี่คือ s t t เทวันนี้เราจะมาแนะนํากลุ่มสินค้าอินเทอร์เน็ตของ s t สเทก่อนอื่นจะเป็นการอธิบายแบบสั้นๆเพื่อแสดงภาพโดยรวมของกลุ่มสินค้าอินเทอร์เน็ตเริ่มจากสินค้ากลุ่มแรกชื่อว่า e i e s servo โดย e i c s servo เป็นสตอร์ปปิ้งมอเตอร์ที่ทํางานด้วยระบบ closed loop system กลุ่มต่อไปเป็น e c i s step เป็น micro step s t e p p i n motor ที่จะทํางานแบบ open loop system กลุ่มด้านซ้ายย่อ่างปนกลุ่มสินค้า E-motion link อุปกรณ์สําหรับความคลุม servo motor แบบ1แกน และกลุ่มสุดท้าย i c a o เป็นดิจ t a l Neo-Module ฉะนั้นกลุ่มสินค้าอินเทอร์เน็ตของ Fast e เ g e จะประกอบไปด้วย ECA servo ซึ่งเป็น closed loop s e Stepping motor ECA step เป็นกลุ่ม micro stepping แบบอุปลุ ECA motion link สำหรับควบคุม servo motor และ Digital n น o o o d u l ECAO ต่อไปเราจะลงไปในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ในแต่ละกลุ่มกลุ่มแรกได้แก่ ECA servo โดยจะมีสินค้าทั้งหมด3ประเภท i c s 2 e, e เป็น c l o ส e l o สอเตปปิ้งรุ่นมาตรฐาน i c s 2 e Mini ร e ุ e ่นที่มีไดขนาดเล็ก i c s 2 e รุ่นหน่วันที่นำเอาอเตอร์ตัวอินโคเดอร์ไดและระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน e ็ตมาติดตั้งเข้าด้วยกันกลุ่มที่2อง iCS-1 มีสินค้า2ประเภทได้แก่ iCS-1 2 e เป็นรุ e. ่นมาตรฐานของไมโครสตปปิ้งแบบอุปลุก iCS-1 2 e Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก กลุ่มต่อไป CMO c h e n l i n กลุ่มนี้จะมีสินค้าประเภทเดียวชื่อ CMO c h e n l i n k Plus E ซึ่งเป็นอุปกรณ์ควบคุมเซอร์โวมอเตอร์แบบ1แกนโดยสามารถใช้งานกับเซอร์โวมอเตอร์ได้หลากหลายยี่ห้อเช่น Yasco yes, และ Mitsubishi กลุ่มสุดท้าย ECAO ECAO จะมีหนึ่งประเภทเช่นเดียวกันโดยใช้ชื่อว่า ECAO Plus E ทำงานเป็นดิจิตอลในองคจะเห็นได้ว่า f e s t มีกลุ่มสินค้าแต่นในทั้งหมด7ประเภท เนื่องจากความหลากหลายของสินค้าทําให้สินค้าของเราสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นอสต็อปปิ้งมอเตอร์โซ่มอเตอร์รวมถึงดิจิตอลในโอมดูโดยควบคุมผ่านยเน็ตพอร์ตของคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้งานอุปกรณ์ควบคุมแยกย่อยตั้งหากและนี้คือเหตุว่าทําไมเราถึงใช้คําว่าทั t a l s o โซลูชันการอธิบายสินค้าและความหมายของทั้ง l มดโซลูชันแบบสั้นๆจะจบลงตรงนี้ ต่อไปจะเป็นการอธิบายสินค้าแฟสติฟระบบอินเทอร์เน็ตรวมถึงภาพรวมของตลาดในเกาหลีใต้โดยปกติลูกค้าจะมีการเลือกใช้งานระหว่าง PC หรือ PLC อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอุปควบคุมหลักในส่วนตลาดของเกาหลีส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานทางด้าน PC มากกว่าประมาณ78% 0 0ของตลาดสาเหตุหลักมาจากความยืดหยุ่นในการเขียนซอฟต์แวร์ในการควบคุมเครื่องรวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ง่ายกว่า ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อลูกค้ามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าต่างๆของเครื่องจะสามารถได้ผ่านโปรแกร,รมบนวินโดว์ได้เลยเนื่องจากระบบอินเทอร์เน็ตได้มีการโปรแกร,รมมาให้สําหรับใช้งานบนวินโดว์ได้โดยตรงทําให้เป็นที่ชื่นชอบของตลาดในประเทศเกาหลีใต้นอกจากนี้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีมากที่สุดในโลกจะอยู่บนเครื่อง PC ด้วยระบบปฏิบัติการวินโดว์ทำให้รอบรับการเขียนโปรแกร,รมได้หลากหลายภาษาเช่น C, C C C Sharp Visual Basic Lab View และอื่นๆ ตามแต่ผู้ใช้งานต้องการอีกทั้ง f a s t t e c ิ Tech Internet ได้มีการสร้าง API รอบรับสำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษาเหล่านี้ทำให้เหมาะแก่การสร้างซอฟต์แวร์ที่หลากหลายจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการสร้างเครื่องใหม่ๆความสามารถในการเชื่อมต่อและความหลากหลายของ f a s t t e อิ Tech Internet จะตอบโจทย์การใช้งานและช่วยแก้ปัญหาของลูกค้าได้ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเครื่องจริงที่มีการสร้างขึ้นเพื่อแสดงแนวคิดของระบบอินเทอร์เน็ต ในรูปจะเป็นเครื่องจัดตำแหน่งเลนและเซนเซอร์โมดูลของกล้องที่ใช้ในสมาร์ทโฟนจะเห็นได้ว่าลูกค้ามีการใช้งาน,น c s e r l e s 2+E ที่เป็นโครดลูกสอดเตปปิ้งจำนวน10แกนและเซอร์วมอเตอร์อีกจำนวน5แกนโดยเมื่อติดตั้งเครื่องอาจจะมีกรณีที่ต้องใช้เซอร์โวมอเตอร์สอดเตปปิง้งมอเตอร์และ D.O. โมดูลพร้อมกันในกรณีนี้ e s e r i e ทั้ง10แกนได้ควบคุมผ่าน PC ด้วยอินเทอร์เน็ตพอร์ตโดยตรงและความคุมด้วย API ของทางเฟ t e c h แต่ในส่วนของเซอร์โวมอเตอร์5แกนจะต้องใช้โรรมชั ปกติแล้วผู้ใช้งานจำเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมา2ตัวสำหรับควบคุมมิเซอเซอร์วและเซอร์วมอเตอร์สิ่งนี้จะเป็นจุดที่เพิ่มความยากในการทำงานให้กับลูกค้าและยังเพิ่มค่าใช้ใจ่ายในส่วนของโมชั่นบอร์ดสำหรับความุมเซอร์วมอเตอร์ทั้ง5แกรนรวมถึงการต่อสายไฟและสายสัญญาณของเซอร์ว์มอเตอร์ทำให้การเดินสายไฟมีความซับซ้อนที่มากขึ้นในส่วนต่อไปจะเป็นการใช้แผนภาพในการอธิบาย จากที่ได้กล่าวไปในข้างต้นการที่ต้องใช้โมชันบอร์ดเพื่อควบคุมเซอร์โวมอเตอร์ทั้ง5แกนและการเดินสายไฟและสายสัญญาณระหว่างใดของเซอร์โวมอเตอร์และโมชั่นบอร์ดที่ซับซ้อนมากขึ้นปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วย EC โมชั i ลิง plus E ซีโมชัลลิง plus E เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมเซอร์โวมอเตอร์โดยสามารถติดตั้งบนไดของเซอร์โวแต่และยี่ห้อได้โดยตรงจากตัวอย่างที่เห็นจะเป็นได AC เซอร์โวมอเตอร์ของ Panasonic ได้มีการนำโมชัลลิงเชื่อมต่อเข้ากับขั้วไอโอของได โดยขั้วต่อของ Panasonic จะเป็นรูปแบบ3 50พินคอนเนคเตอร์เช่นเดียวกับไดเซอร์โวส่วนใหญ่เนื่องจาก Fastech Motion Link ได้มีการนำ3 m 50พินคอนเนคเตอร์มาใช้เช่นเดียวกันทำให้สามารถใช้งานได้ไดเซอร์โวส่วนใหญ่ได้จะแตกต่างกันแค่ในส่วนของการใช้งานของแต่และขั้วที่แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อของเวอร์ W วมเช่นขั้วเซอร์โวของ Yasco AC r AC Servo อยู่ที่ขั้วเบอร์5แต่ถ้าเป็นของ Mitsubishi จะเป็นขั้วเบอร์7แต่การทำงานก็ยังเหมือนกัน ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะถอดสายไฟและสายสายยาที่ซับซ้อนของเซอร์โวมอเตอร์ออกจากมชั่นบอร์ดด้วยการใช้งานด c ทัลโมชัลลิเป็นอุปกรณ์ควบคุมและเชื่อมต่อแทนโดยจะทำให้สามารถใช้งานเซอร์โวมอเตอร์ทั้ง5แกนผ่านระบบควบคุมของอินเทอร์เน็ตได้โดยไม่ต้องใช้งานมชั่นบอร์ดรวมถึงควบคุมผ่าน API ของ Fa ส t ิ c ได้โดยตรงเช่นเดียวกันนอกจากนี้จากการที่ต้องสร้างซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน2แบบเพื่อควบคุมมิสเซอแรสเซอร์โวมอเตอร์อีก5แกน เมื่อใช้งานใน CMotion Link จะทำให้สามารถควบคุม servo motor ทั้ง5แกนได้ด้วยซอฟต์แวร์และ API เดียวกันกับที่ใช้ควบคุมมีอเซอหรือก็คือโปรแกรมเดียวแต่ควบคุมทั้ง15แกนตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการใช้งานจริงของระบบอินเทอร์เน็ตที่มี ECA servo, AC servo motor และ Digital n O o o o u u ม e มาใช้ร่วมกันโดยไม่ผ่าน Motion Board โดยเครื่องนี้ประกอบด้วยเ c servo เป็น stopping motor, ECAO เป็นตัวรับส่งสัญ,ญญาและ servo motor จะเห็นได้ว่า icmo c i o n l i n k จะเชื่อมต่อเข้ากับไดร์ของเซอร์โวอร์แต่และตัวโดยตรงและเชื่อมต่อกันแบบ De สชีเช n โดยผ่านอินเทอร์เน็ตพอร์ตและยังเชื่อมต่อเข้ากับ icsevo และ i c a o แบบ De สชีเช n เช่นเดียวกันโดยทุกแกนจะถูกลบคุมผ่านระบบสื่อสารแบบอินเทอร์เน็ตด้วยความง่ายในการเดินสายส่งผลให้เซอร์โวมอเตอร์และ icsevo สามารถที่จะขับเคลื่อนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในเวลาเดียวและเครื่องนี้ก็ยังมีการใช้งานในอุโม l e อีกด้วยสำหรับเครื่องจักรขนาดเล็ก หากมีการนำมีซโมชั่นลิงก์มาใช้งานจะทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมเซอร์โวมอเตอร์สอเตปปิ้งมอเตอร์ในโอดู ule, ผ่าน API ของทาง f a t i ิกได้โดยไม่จำเป็นต้องมีโมชั่นบอร์ดแยกต่างหากช่วยในการลดค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนของโมชั่นบอร์ดและปริมาณสายไฟที่ลดลงสรุปสินค้ากลุ่มอินเทอร์เน็ต f a t i ิกมีการให้ w i n d o w ์เบส API สำหรับใช้งานกับสินค้าอินเทอร์เน็ตโดยผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้ภาษาได้หลากหลายตามความต้องการไม่ว่าจะเป็น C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  วิชูเบสิกและบวิวรวมไปถึงยังมีกูยรบรับและสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ a s t t ท c จากที่กล่าวไปข้างต้น a s t e ท็มีซอฟต์แวร์รอรับในส่วนของกูอีซีเอม n ชั u นพลัสอีและ API สําสำหรับ Windows โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ทั้ง2ได้ฟรีจากหน้าเว็บไซต์โดยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ต่อไปนี้และกดที่แท็บดาวน์โหลดของหน้าแรกเมื่อกดจะมีการแสดงรายการคลิกดาวน์โหลดแล้วจะมีรายการต่างๆที่สามารถดาวน์โหลดได้ในหน้านี้ โดยสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ก u i ได้โดยกดที่ปุ่มโปรแกร,รมของสินค้า C++ s o to+E และยังสามารถดาวน์โหลดโปรแกร,รมของสินค้าชนิดอื่นๆได้ในหน้านี้เช่นกันหลังจากที่ได้ติดตั้ง Cmotion++ e, ซึ่งเป็นกุเของ Fastech เป็นที่เรียบร้อยผู้ใช้งานสามารถที่จะดูโปรแกร,รมตัวอย่างในรูปแบบของ C++ C C++ และหลัก View ภายในโฟลเดอร์ที่โปรแกร,รมติดตั้งเอาไว้อ้างอิง32บิต API ของ C++ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Include ส่วน64บิต API จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include 64และ32บิต API ของ C++ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include x86cpp 64บิต API ของ C++ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include x64cpp สรุปแล้วอุปกรณ์ที่ทำงานรูปแบบเดียวโดยเฉพาะเครื่องที่มีขนาดเล็กสินค้ากลุ่มอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะตอบโจทย์ในการควบกลุ่มการเคลื่อนที่โดยไม่จำเป็นต้องใช้ Motion Board อย่างได้ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ และด้วยมาตราฐานการควบคุมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทําให้สามารถที่จะสร้างเครื่องเครื่องโดยโควบคุมด้วยระบบอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวได้ดโดยควบคุมได้ทั้ง Ste ตปิงมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์และดิจ e ิทัลและอโมดูตรงตามหัวข้อ Total Solution ที่ตั้งเป้าเอาไว้ในคลิปวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแสดงเครื่องตัวอย่างที่มีการใช้งาน Stop Up s t o p ปิงมอเตอร์เซอร์โวมอเตอร์และ e o m ule, ด m o d u l e โดยควบคุมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวซึ่งประกอบไปด้วย CSW2+ e รุ่น มาตราฐาน28แกนเซอร์โวมออเตอร์4แกนรวมทั้งหมด32แกนและใช้งานร่วมกับเลโอโมดู o ผลิตภัณฑ์ที่มีใช้งานในเครื่องตัวอย่างมีดังต่อไปนี้ i e c m m เ t โมชันลิงกับเซอร์โวลอมเตอร์สยี่ห้อมิสุบิชิตแพน a ซ o n i c y e s yes, c o และ s สน j o รวมกับ v i c ซ Servo เป็นจำนวนทั้งหมด32แกนโดยโควบคุมพร้อมกันผ่านเครือข่ายและโปรแกรมเดียวกัน mm hmm. ไม่มีการใช้ Motion Board mm hmm. และอุปกรณ์ควบคุมหลักคือ PC mm hmm. การแนะนำความหมายของ Total Solution mm hmm. ของกลุ่มสินค้าอ mm ิเทอร์เน็ตของ Fastech mm hmm. จะจบลงเพียงเท่านี้ บนเว็บไซต์ f a s t e c w w w f a s t t e c h m o t i o n s c o m คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเช่นแคตตาล็อกคู่มือดรออินและชมวิดีโอสาธิตและการสรัมมนาผ่านเว็บนอกจากนี้หากคุณค้นหาคำว่า fasttech บน YouTube คุณจะเห็นวิดีโอสาธิตและการสรัมมนาทางเว็บมากกว่า100รรายการขอขอบคุณสำหรับการฟัง